ไพ่รอสีนะครับหน้า9แต้มไพ่นี้สวยนะครับ
เดิมพันเพิ่ม
สวยนะครับแต่เราอยู่ตำแหน่งนี้นะครับตำแหน่งที่2นะครับจากตัวดีนะครับแล้วเราก็มาเลยคนที่1ไม่จำเป็นต้องเกทับเขานะครับ
เกตาม เกตามเกตาม
เลือกแค่สู้พอนะครับ
เกตาม
รอเขาเกทับแล้วเราค่อยเกทับก็ได้นะครับ
หมอบไพ่
สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้มาพบกับพี่ออสกันอีกแล้วนะครับ ลุยเกมเก้าเกนะครับกันต่อนะครับสนามขั้นกลางครับ เริ่มที่มือแรกเลยนะครับ9กับ 6นะครับ
ข้าม ข้าม
5แต้มไม่รอสี ข้ามครับ
ข้าม
วันนี้เป็นวันที่14เดือน8นะครับ EP ที่13 ของพี่แล้วนะครับ
เดิมพันเพิ่ม
มาลุ้นกันต่อนะครับ EP นี้จะทำเป้าหมายสำเร็จไหมนะครับ
เดิมพันเพิ่ม หมอบไพ่
20% ของเงินลงทุน
เกตาม เกตาม
มีคนเก39เกกับ70นะครับไพ่นี้หมอบนะครับ
หมอบไพ่ ข้าม
5แต้ม ไม่รอสี
ข้าม ข้าม ข้าม
ไพ่นี้ยังเล่นไม่ได้นะครับ
เดิมพันเพิ่ม
หมอบครับ
หมอบไพ่
ข้ามครับ
ข้าม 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 ข้าม
2แต้มนะครับ
หมอบไพ่
หมอบไปเลยนะครับไม่มีผลจะชนะเขาได้เลย หน้า5กับ4สวยนะครับ เราอยู่ตำแหน่งตัวดีได้เล่นคนแรกนะครับเราเลือกที่จะข้ามไปก่อนนะครับ
ข้าม
รอดูว่ามีใครเกไหมมีเกแล้วนะครับ
เดิมพันเพิ่มเกตาม
เกตามนะครับ
หมอบไพ่
แล้วเราค่อยมาดูอีกทีว่าเราจะทำไงดีนะครับถ้าไม่มีเกทับพี่ออสคิดว่าเพื่อจะเกทับนะครับมือนี้ครับ
หมอบไพ่หมอบไพ่ หมอบไพ่
โอเคนะครับมือนี้เพื่อเกทับนะครับ เกทับไปอีก50นะครับเป็น 90
เดิมพันเพิ่ม เดิมพันเพิ่ม
มีคนเกทับเรานะครับ
เกตาม
มีคนตามนะครับ อีก34มือนี้เอาไงดีนะครับไพ่นี้สวยนะครับ เลือกแค่สู้ก่อนนะครับ
เกตาม
โอ้โห
เดิมพันเพิ่ม
ตกมาไม่สวยเลยครับตกมาตัวไม่สวยเลยครับเขาเกมาแรงนะครับเกมาแรงต่อเนื่องนะครับไพ่นี้
หมอบไพ่
ทำอะไรเขาไม่ได้เลยนะครับ
หมอบไพ่ 0 แต้ม
เขา 6แต้มเองนะครับแต่ไพ่เราทำอะไรเขาไม่ได้เลย คู่5ข้าม
ข้าม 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 ข้าม
6แต้มข้าม
ข้าม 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 เดิมพันเพิ่ม
หมอบนะครับไพ่นี้ ถ้ามีคนจับแล้วหมอบแน่นอนนะครับ
เดิมพันเพิ่มหมอบไพ่ หมอบไพ่
หมอบครับ
หมอบไพ่
ไป หน้า3 แต้ม
ข้าม
สีไม่รอเรียงไม่รอนะครับไพ่เล็กครับ
ข้าม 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 เดิมพันเพิ่ม หมอบไพ่
หมอบนะครับเก400เลยนะครับกองกลางมีแค่70เองนะครับ
หมอบไพ่
ใหญ่มากนะครับ
หมอบไพ่ หมอบไพ่หมอบไพ่
ไม่ใหญ่ทำไม่ได้นะครับจริง <laughs> รอดูนะครับไพ่เขาถืออะไรกันแน่
หมอบไพ่ 3 แต้ม
8แต้มเองนะครับเขากล้าดีนะครับ ไป ไพ่หน้า9แต้มรอ10 เพื่อจะเข้าเรียง
ข้าม
มือแรกที่เริ่มผ่านนะครับเรามือที่2ข้ามไปก่อนครับ
ข้าม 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 ข้าม
ข้ามมันมาข้ามกันมาหมดเลยนะครับไพ่เราตกเหลือ4แต้มเลย ผ่านก่อน
ข้าม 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 4 แต้ม
4แต้มกินเฉยนะครับมือนี้นะครับเริ่มเฮงแล้วครับไปลุยต่อ เริ่มเฮงแล้วนะครับ
ข้าม
หน้า8แต้ม รอเลข9 เพื่อเข้าเรียงคนเกมา 45มีคนตามนะครับ
เดิมพันเพิ่ม เกตาม
ตามไปดูนะครับตามไปดูนะครับ
เกตาม
ไพ่เฮงแล้วครับ
เกตาม
ตามไปดูนะครับเฮงจริง9 ต้องตกสิ9ต้องตกนะครับ
หมอบไพ่
อย่าเกกลับเด้อโอ้โหเกทับอีก
เดิมพันเพิ่มเกตาม เดิมพันเพิ่ม
เกทับอีก
หมอบไพ่
แพงแล้วครับราคาเริ่มแพงนะครับ80เนี่ย ผมไม่เล่นแล้วนะครับ ผมกังวลว่าคนด้านหลังเราเนี่ยคนนี้ที่เกทับคนแรกจะเกทับอีกนะครับมือนี้ไม่เล่นแล้วครับ
หมอบไพ่ เกตาม
เกทับอีกไหม
เกตาม
แค่สู้แล้วนะครับไปนะครับ หน้าเราแคบกว่าเขานะครับ เพราะมันมีหลายคนด้วยนะครับโอกาสเขาจะถือไพ่สีเดียวกันตัวชิดอย่างนี้นะครับ89สีเดียวกัน90สีเดียวกันได้นะครับไพ่เมื่อกี้
ข้าม
54สีเดียวกันอย่างเงี้ยซึ่งเราเป็นรองเนาะ
ข้าม ข้าม
เรา10กับ8แล้วไม่ได้รอสีด้วยเล่นไม่ได้ครับ
เดิมพันเพิ่ม เกตาม เกตาม
3 แต้มรอเรียงนะครับ
เกตาม
โอเคไพ่นี้นะครับเขาเก37แล้วไม่มีคนเกทับเลยนะครับข้างหลังเราเลือกที่จะผ่านไพ่นี้เพียรเลือกสู้นะครับ เพียรคาดว่าข้างหลังเขาจะไม่เกทับนะครับ
เกตาม เกตาม
ไม่เกทับนะครับ <laughs> แต่ไพ่เราไม่มีแต้มครับ
เดิมพันเพิ่ม
4แต้มเองครับ แต้มน้อยมากครับ
หมอบไพ่
4แต้มจับไม่ได้ครับทำได้อย่างเดียวคือลักไก่เขานะครับ
หมอบ เดิมพันเพิ่ม
ลักไม่ผ่านแล้วนะครับมีคนเก81เกทับ166อย่างนี้ลักไก่ไม่ผ่านแล้วนะครับ ลักไก่ไปต้องเจอคนใดคนหนึ่งมีของแน่นอนครับ
หมอบไพ่
รอดูนะครับเขาถืออะไรกันบ้าง
หมอบไพ่หมอบไพ่ หมอบไพ่สี่แต้ม
คนนู้นหมอบเฉยเลย6แต้มกินไป6แต้มกินแน่นอน โอเคหน้า4แต้มรอหมอบได้เลย
ข้าม ข้าม ข้าม
ผ่านไปก่อนเพื่อจะรอหมอบนะครับ
ข้าม ข้าม ข้าม
ตอนนี้เริ่มต้นมาได้ประมาณ
ข้าม
5-6 นาทีนะครับ
ข้าม
ติดลบอยู่250 บาท
ข้าม
7แต้ม ผ่านไปก่อน
ข้าม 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 ข้าม
ผ่านหมดเรากินนะ
ข้าม เจ็ดแต้ม
<laughs> กินจริงด้วยกินจริงๆด้วยครับ7แต้มกินโอเค คู่ A นะครับ all in นะครับถ้าเป็นโป๊กเกอร์นะครับต้อง
เดิมพันเพิ่ม
all in เท่านั้นนะ
หมอบไพ่
แต่นี่ไม่ใช่โป๊กเกอร์ครับ 9 เกมันเลยเล็กครับ
เดิมพันเพิ่ม เดิมพันเพิ่ม
เกเกทับเกทับนะครับ 3 ครั้งแล้วนะครับเกครั้งที่1เกครั้งที่2เกครั้งที่3นะครับ
หมอบไพ่
ใหญ่กันน่าดู
หมอบไพ่
ให้หน้า 7แต้มนะครับ
ข้าม เดิมพันเพิ่ม
หมอบนะครับ
หมอบเกตาม
รอสีนะครับสวยครับสวยครับเปิดหน่อย
เดิมพันเพิ่ม
รอสีมีแต้มนะครับแต่แต้มด้วยนะครับแล้วรอสีรอเรียงเลข 9 อีกด้วยนะครับ
เกตาม หมอบไพ่เกตาม หมอบไพ่
เหลือ6แต้ม ไพ่นี้ข้ามไปก่อนนะครับเขาเกเราค่อยจับดีกว่าถ้าเกไม่เยอะนะ
ข้าม เดิมพันเพิ่ม
เก 49จับได้
เกตาม
มีคนดูคนหนึ่งแล้วครับ ไพ่นี้ไม่น่าจะชนะเขานะครับ ไม่น่าชนะเขานะครับพี่ออสเลือกที่จะไม่จับนะครับพี่ออสคิดว่าไม่ชนะเขาครับ
หมอบไพ่หกแต้ม
8แต้มกับ7เลยนะครับ6เราบ๊วยสุดนะครับ ถ้าเขาไม่จับเราจับนะครับเมื่อกี้ไป หน้า5 แต้มไม่เล่นนะครับ
ข้าม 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 เดิมพันเพิ่ม
เกมา
เกตาม
34 หมอบครับ
หมอบไพ่หมอบไพ่
หน้า3แต้มไม่เล่น
ข้าม เดิมพันเพิ่ม
หมอบครับ
หมอบไพ่
4 แต้มรอสี
ข้าม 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 เดิมพันเพิ่ม เกตาม เกตาม
ไม่เล่นนะครับ
หมอบเกตาม
แต้มน้อยไปหน่อยครับไม่เล่นครับ
ข้าม
2 แต้มไม่รออะไรเลย
ข้าม ข้าม
ไม่เล่นนะครับ
ข้าม
ข้ามไปก่อนเผื่อได้ดูไพ่ฟรี
ข้าม ข้าม ข้าม
2แต้ม
ข้าม ข้าม ข้าม
หมอบนะครับหมอบไปเลยนะครับไม่ชนะนะครับ
หมอบไพ่
คู่10
ข้าม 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 ข้าม
ผ่าน
ข้าม
<laughs>
ข้าม
0แต้มเลยนะครับ
ข้าม
หมอบไปเลยนะครับเสียเวลานะครับไพ่นี้
ข้าม
ลักไก่ก็ไม่คุ้มนะครับแล้วผู้เล่นเยอะซะด้วยนะครับหมอบเลย
ข้าม หมอบไพ่ ข้าม
4แต้มข้าม
ข้ามข้าม ข้าม ข้าม
ไพ่มาวันนี้ต่ำกว่ามาตรฐานหมดเลยนะครับต่ำกว่าค่าเฉลี่ยที่จะชนะหมดเลยนะครับ
เดิมพันเพิ่ม เกตาม
หมอบนะครับ
หมอบไพ่
2ใบแรกแบบนี้เราไม่เข้าไปเสี่ยงแน่นอนครับ
เดิมพันเพิ่ม
ติดแล้วไม่ใหญ่พี่ออสไม่ชอบเล่นนะครับ
เกตาม
ติดแล้วต้องใหญ่นะครับ ถ้าไม่ติดก็ยังมีตัวสำรองมีแผน 2นะครับอย่างหน้า5อย่างหน้า9แต้มรอสีอย่างเงี้ยไม่ติดสีเราก็ยังมี9แต้มให้ลุ้นนะครับ
เดิมพันเพิ่ม หมอบไพ่
หน้า9แต้มรอเรียงไม่ติดเรียงก็ยังมี9แต้มได้ลุ้นนะครับ
เกตาม หมอบไพ่
ถ้าหน้าเรา9แต้ม2ใบอ่ะแล้วยังเหลือ10แจ็คแหม่มคิงอ่ะ อีก16ใบที่ทำให้เรา9แต้มนะครับ
เดิมพันเพิ่ม เกตาม
ซึ่งแบบนี้มันดีกว่านะครับ
เกตาม
ดีกว่าเราเอาหน้า5แต้มไปเล่นนะครับแต่5แต้มนี้มีพิเศษคือรอสีนะครับ แต่ถึงแม้จะเข้าสีก็ยังไม่มั่นใจว่าชนะหรือเปล่าเพราะมันเป็นสีดอกจิกนะครับ
หมอบไพ่
แล้วหน้ากลางด้วยไม่เล่นนะครับ
ข้าม
อย่างนี้ยังสวยกว่านะครับ เพราะมันมีมุมรอ7 เพิ่มมาอีก4 ตัวนะครับ
เดิมพันเพิ่ม หมอบไพ่
หน้า4แต้ม
เกตาม
รอ7กับรอสี
เกตาม
เขาเกมา45ไพ่นี้เล่นได้นะครับ ถ้าข้างหลังไม่เกทับเยอะๆนะครับ
เกตาม
ถือว่าเล่นได้เลยครับ ราคา45 บาท
เดิมพันเพิ่ม
มีเกทับแล้วนะครับ
เกตาม
ถ้าเขาเกทับอีกพี่ยศหมอบนะครับ
เดิมพันเพิ่ม
เกทับจริงๆนะครับไพ่นี้ไม่เล่นแล้วนะครับเสี่ยงนะครับ
หมอบไพ่
เสี่ยงมากครับ
หมอบไพ่
ไม่เล่นนะครับยอมเขานะครับ
หมอบไพ่
ยอมเสีย45 บาทโดยไม่ได้ลุ้นนะครับ ดีกว่าเราต้องไปเสียเพิ่มอีก70 กว่าบาทแล้วไม่รู้ว่าถ้าติดสีข้าวหลามแล้วจะเสียเพิ่มอีกเท่าไหร่นะครับ
ข้าม ข้ามข้าม
เพราะไพ่เขาเกแล้วเกอีกเงี้ย หน้าไพ่เขาก็ต้องสวยนะครับ
เดิมพันเพิ่ม เกตาม เกตาม
31รอสีนะครับ ไม่เล่นนะครับ
หมอบเกตาม
หน้า2แต้มรอสีไม่เล่นครับ
ข้าม
หน้า8แต้มรอสีแบบนี้เล่นนะครับ ตำแหน่งต้นๆเลยนะครับ เราเกไปก่อนสัก30 บาท
เดิมพันเพิ่ม หมอบไพ่เกตามเกตาม
30นะครับเราเรียกลูกค้าก่อนนะ
เดิมพันเพิ่ม
มีคนเกทับนะครับ เกทับมือนี้เราสู้นะครับ
หมอบไพ่
มือนี้เราสู้ครับ
เก
ติดเรากินนะครับ
ตาม เกตาม
ติดฝะติดสีนะครับ
เดิมพันเพิ่ม
ติดสีนะครับ มีคนเกมา59ข้างหลังเราเหลืออีก2คนนะครับ ไม่จำเป็นต้องเสี่ยงเกก็ได้นะครับ เรารอสู้ไปก่อนเผื่อข้างหลังเกทับเราค่อยจับเอาดีกว่า
เกตาม หมอบไพ่ เกตาม
เขาแค่ดูกันนะครับ เขาแค่ดูกันนะครับ มือนี้เขาไม่เกทับนะครับ โอเค A
ข้าม
Queen นะครับ สีเดียวกันนะครับรอ
ข้าม
King เข้า King ใหญ่เลยนะครับ แล้วก็รอสี 11ใบ King อีก 4เป็น15ลบ
เดิมพันเพิ่ม
King ดอกจิกไปเหลือ14ใบที่เป็นของเราไพ่นี้เล่นได้นะครับ14ใบที่เป็นของเราเล่นได้ครับ
เกตาม เดิมพันเพิ่ม
ไม่รวมกับเลข8ที่ทำให้เรา 9แต้มนะครับไพ่เลขเดียวผมจะไม่นับนะครับ
หมอบไพ่ หมอบไพ่เกตาม
จะนับสีนับเรียงนักเซียนขึ้นไปนะครับ
หมอบไพ่
มีคนเกทับหลังเรานะครับ คนนี้นะครับเกทั
เดิมพันเพิ่ม
บมาอีกนะครับ เสี่ยงอีกแล้วนะครับ เสี่ยงอีกแล้วนะครับ หน้า14ใบ ไม่เล่นนะครับ82บาทพี่ยอดไม่เล่นครับมือนี้
หมอบไพ่
ดอกจิกไม่ชอบนะครับ ไม่ชอบดอกจิกเลยพี่ยอดชอบดอกโพดำนะครับ
ข้าม
ติดสีแล้วใหญ่นะครับ
ข้าม
สีเจอสีเจอกันบ่อยนะครับ
ข้าม ข้าม เดิมพันเพิ่ม เกตาม
สีชอบเจอสีเรียงชอบเจอเรียงนะครับ
เกตาม
บ่อยนะครับในไพ่เก้าเก
เกตาม หมอบไพ่ ข้าม ข้าม ข้าม
ข้ามครับ 4แต้ม
ข้าม ข้าม เดิมพันเพิ่ม เดิมพันเพิ่มหมอบไพ่หมอบไพ่
เราเล่นแบบปลอดภัยนะครับเราไม่เน้นเสี่ยงไม่เน้นวัดดวงนะครับ
เกตาม หมอบไพ่
เราต้องให้มีแต้มต่อเขานะครับให้มีโอกาสชนะมากกว่าแพ้อย่างเงี้ยครับพี่ยอดถึงจะเลือกเล่นนะครับ
ข้าม ข้าม เดิมพันเพิ่ม
7แต้มนะครับ อันนี้ก็ไม่เล่นนะครับข้างหลังเราเหลืออีกเยอะเลยครับ
หมอบไพ่
ในระยะยาวนะครับถ้าเราเล่นแบบนี้เราจะชนะนะครับ
ข้าม
ถึงแม้นะครับบางวันเราอาจจะเสียนะครับ
ข้าม ข้าม
บางวันดวงไม่ดีบางวันจังหวะไม่ได้นะครับเราอาจจะเสีย
ข้าม ข้าม ข้าม
แต่ถ้าเราเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยในระยะยาวเราทำกำไรได้ครับ
ข้าม
พี่ยอดลองมาแล้วนะครับก็เลยเอามาแบ่งปันความรู้กับเพื่อนๆกันนะครับ
เดิมพันเพิ่ม
ไพ่หน้าเล็กพี่ยอดไม่เข้าไปเล่นเลยนะครับ
เกตาม
ไพ่ที่สามารถทำให้พี่ยอดเข้า9แต้มสูงสุดเนี่ยพี่ยอดไม่เข้าไปเล่นเลย
หมอบไพ่ เดิมพันเพิ่ม หมอบไพ่เกตาม
อย่างเงี้ยสูงสุดของเราคืออะไรนะครับ3กับ4 สูงสุดของเราคือเลข5 ตกก็คือเป็นเรียงถึง5นะครับ
หมอบไพ่หมอบไพ่ เกตาม
หน้าเรา7แต้มเล่นได้เลยนะครับ
เกตาม
7แต้มหลุดมา 7แต้มก็โอกาสกินนะครับ
เดิมพันเพิ่ม หมอบไพ่ หมอบไพ่
โอกาสกินนะครับมือนี้โอกาสกินครับ
เกตาม 7 แต้ม
กินนะครับ เรานั่งรอไพ่ตั้งนานนะครับพอเรามาชนะมือเดียวเรากลับมากำไรเลยนะครับ
ข้าม
ไพ่นี้8แต้มนะครับแต่สวยสู้7แต้มเมื่อกี้ไม่ได้นะครับ
ข้ามข้าม
เพราะ 7แต้มเมื่อกี้สูงสุดคือเรียงอันนี้สูงสุดคือ9แต้มนะครับ
ข้าม
ต่างกันนะครับพี่ยอดดูที่จุดสูงสุดนะครับว่าสูงสุดมันไปได้ถึงไหน
เดิมพันเพิ่ม
ถ้าสูงสุด straight flush ได้นี่คือหมายความว่า
เกตาม
ตัวติดแล้วก็สีเดียวกันอย่างนี้นะครับอย่างนี้พี่ยอดก็ไม่เล่นนะครับ8แต้มบางทีบางคนคิดว่ามันสูงเนาะเล่นได้ใช่ไหมแต่ถ้ามันสีเดียวกันเนี่ยพี่ยอดเล่นแต่8แต้มไม่คนละสีพี่ยอดไม่เล่นนะครับ
หมอบไพ่
3กับ2
ข้าม
ข้ามไปก่อนนะครับ
ข้าม ข้าม
ไพ่นี้ก็ไม่ชอบเท่าไหร่นะครับเพราะมันแค่5แต้มถึงแม้จะรอเรียงหัวท้ายก็ตามนะครับ
เดิมพันเพิ่ม เกตาม หมอบไพ่
สมมติติดเรียงก็ไม่ถือว่าใหญ่
เกตาม
35ไม่เล่นนะครับ
หมอบไพ่
ไพ่รอสีนะครับหน้า9แต้มไพ่นี้สวยนะครับ
เดิมพันเพิ่ม
สวยนะครับแต่เราอยู่ตำแหน่งนี้นะครับตำแหน่งที่2นะครับจากตัวดีนะครับแล้วเราก็มาเลยคนที่1ไม่จำเป็นต้องเกทับเขานะครับ
เกตาม เกตามเกตาม
เลือกแค่สู้พอนะครับ
เกตาม
รอเขาเกทับแล้วเราค่อยเกทับก็ได้นะครับ
หมอบไพ่ เกตาม
เรายัง ไม่มีคนเกทับนะครับเรายังมี action ให้ทำอีกเยอะนะครับ
เดิมพันเพิ่ม
เพราะตำแหน่งเราตำแหน่งที่2คนแรกเกต่อเนื่องนะครับที่72 7แต้มนะครับ ตัวไม่กลัวเลยนะครับแต่ข้างหลังนี่สิครับ เราเลือกสู้ไปหนึ่งครั้งลองดูนะครับ
เกตาม
ถ้ามีใครเกเพียรหมอบนะครับ
หมอบไพ่หมอบไพ่หมอบไพ่เกตามเจ็ดแต้ม
มีคนเกทับไหมไม่มีนะครับไม่มีชนะได้ นะครับวันนี้โอ้7แต้มทุกคนเลย วันนี้เล่นแบบใจเย็นตามสไตล์ที่เราตั้งใจและศึกษาไว้เนี่ยเราก็ทำสำเร็จอีกแล้วนะครับ บางครั้งอาจจะรอนานหน่อยอาจจะช้าหน่อยแต่ก็ต้องใจเย็นๆคอยเลือกไพ่ที่จะเล่นนะครับอย่างวันนี้นะครับไพ่มือสุดท้ายพี่อ๊อดก็หน้า9แต้มรอสีคนอื่น7แต้มอย่างเงี้ยนะครับคนอื่น4แต้มรอสี2ใบแรกเนี่ยมันสู้พี่อ๊อดไม่ได้สักคนเลยนะครับ แล้วพอใบสุดท้ายเนี่ย พี่อ๊อดไม่ได้ติดตัวที่ดีที่สุดด้วยนะครับ ติดเลข8นะครับ เขาก็ยังชนะพี่อ๊อดไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น2ใบแรกที่เราจะเลือกเข้าไปเล่นเป็นสิ่งสำคัญนะครับถ้าเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้นะครับ ดูช่องออสเก้าเกนะครับก็จะได้ความรู้แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับความรู้ที่ผมจะคอยแบ่งปันให้นะครับพี่ออสจะคอยแนะนำให้แบบไหนเล่นได้เล่นไม่ได้ก็คือฝากติดตามไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวความรู้ดีๆพี่ออสจะนำมาเสนอให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ฝากติดตามช่องออสเก้าเกด้วยนะครับ วันนี้ EP ที่ 13 แล้วนะครับเป้าหมายของพี่ออสนะครับกำไร 20% วันนี้ได้กำไร 449 นะครับ ได้ประมาณ 22% นะครับ โอเคนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ